กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านครับวันนี้พบกับเช่นเคยครับกับน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆนะครับนะช่องทางการติดต่อครับเบอร์โทรไลน์ ID ครับ0620890157ครับย้ำอีกครั้งครับ0620890157มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆนะหรือสนใจนะครับสแกน QR code ครับขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ครับนี่ครับมีสมาชิกมากกว่า 14,000 ท่านนะครับนะเป็นยอดการันตีนะครับส่งของจริงตรงตามปกครับพี่ๆครับ สนใจรายการใดก็ขอรูปภาพติดต่อเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้ก็มีมาแบ่งปันกันนะครับ20กว่ารายการครับพี่เหมือนเดิมนะครับนะไปกันแบบไวๆนะครับนี่ เรามาเริ่มกันเลยพี่รายการที่1ครับ รายการที่1เป็นพระสมเด็จนะครับนะเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับองค์แรกมาเนื้อสวยมากๆนะครับนี่ เป็นเกศทะลุซุ้มนะครับเนื้อหนึบหนับนี่ครับตามซอกตามนี้มีคราบดำๆนะครับพี่ นี่ครับเนื้อหนึบสวยเลยองค์นี้ครับ เกศทะลุซุ้มนะครับนะหมายเลข2นี่หมายเลข2นี่เป็นผิวแบบหิ่งๆหน่อยนะครับนะผิวหิ่งๆแบบสีเข้มๆออกโซนน้ำมันต่างอิ้วครับพี่ๆองค์นี้หลังเรียบรูพุนเพียบเลยนะครับพี่นะรูพุนๆเนี่ย นี่ครับ องค์นี้เนื้อเก่ามากนะครับเป็นเกศทะลุซุ้มเช่นเดียวกันนะครับพี่นะเป็นเช่นเดียวกันเลย นี่ครับแต่เนื้อสวยเก่านะครับพี่นะเนื้อสวยเก่ามากครับนี่ เนื้อหนึบๆเลยครับพี่นี่ครับ หมายเลข2หมายเลข3จะเป็นฐานแซมบางขุนพรหมครับพี่เนื้อเก่าแห้งมีคราบกุครับ เป็นบางขุนพรหมกุเจดีเล็กนะครับพี่นะพิมพ์คมชัดสวยเนื้อแห้งครับ นี่ครับพี่มีคราบกุนะครับนะมีคราบกุครับพี่เนื้อหาแห้งๆครับนี่ นี่ครับเป็นบางขุนพรหมนะครับพี่นะบางขุนพรหมฐานแซมครับพี่ๆครับ ต่อไปครับหมายเลข4นี่ครับ นะครับหมายเลข4นี่เป็นอกวีนะครับนะอกวีวัดระฆังครับพี่หลังเป็นลายร่องกากมากครับ เนื้อหนุบมวลสารเยอะมากๆครับพี่องค์นี้สะอาดสวยนะครับนะนี่ มีคราบตะไคร่น้ำครับพี่เกิดขึ้นครับนี่ เนื้อหนึบๆแบบนี้หายากนะครับพี่นะเนื้อแบบหนึบๆอย่างนี้นะครับพี่นะ จะส่งพัสดุด่วนนะครับพี่นะจะส่งพัสดุด่วนนะครับนะทุกรายการนะครับพี่ นี่ นะครับโปรโมชั่นพิเศษไปเลยนะครับนะด่วนทุก รายการครับพี่ นี่ครับ มวลสารเยอะมากๆครับพี่องค์นี้ครับเป็นอกวีพิมพ์ใหญ่นะครับนะ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่อกวีครับต่อไปหมายเลข5ครับ นี่ หมายเลข5เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับพี่องค์นี้เนื้อหนึบแกร่งนะครับนะเนื้อหนึบแกร่งครับ พิมพ์ใหญ่เกตทะลุซุ้มครับพี่มวลสารเม็ดดำๆครับนี่ นี่ครับ เนื้อสวยๆนะครับพี่นะเนื้อสวยๆครับนี่วันนี้เป็นชุดใหม่แบบทั้งหมดเลยนะครับนะชุดใหม่มาแบ่งปันกัน นะครับไปได้มานี่ก็ เมื่อวานนี้หยุดไปเนาะครับพี่น้องหยุดไปพักผ่อนบางหูเจ็บคอนะครับพี่ช่วงนี้แบบ ฝนฟ้าตกแดดก็ร้อนนะพี่นะกินแบบของเย็นๆเข้าไปเนี่ยบางทีมันมีสิทธิ์แบบคออักเสบได้นะครับพี่นะนี่หมายเลข6ครับ นี่หมายเลข6เก็บทะลุซุ้มนะครับพี่นะนี่ครับมวลสารเม็ดแดงนะครับนี่ สวยนะครับพี่นะเนื้อสวยนะครับนี่ เนื้อแบบนี้โซนแบบนี้นี่ ไม่ได้ง่ายๆนะครับพี่นะไม่ได้ง่ายๆครับวันนี้น้องมาแบ่งปันกันรีบทักรีบโทรแล้วกัน นะครับใครไวใครได้แล้วกันนะครับมวลสารเยอะๆครับพี่หมายเลข6เกตทะลุซุ้ม นะครับหมายเลข7ครับนี่องค์นี้สวยนะครับนี่องค์นี้ นี่ครับ หลังเรียบนะครับนะเป็นหลังเรียบเลย นี่ครับพี่มวลสารนะครับเนื้อหนึบๆเลยนะครับนะสีเข้มๆครับพี่ เนื้อสวยมวลสารดีเกตทะลุซุ้มหมายเลข7นะครับหนาๆเลยนะครับพี่นะ หมายเลข8ครับนี่ <coughs> หมายเลข8เป็นวัดระฆังพิมพ์ทรงเจดีย์ครับพี่ตรงนี้ครับ เนื้อแก่งๆผิวมันๆสวยๆเลยนะครับพี่นะผิวมันๆสวยๆเลยนะครับนี่ครับหมายเลข8ครับเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์นะครับวัดระฆัง นานๆเจอครับพี่ๆครับสวยๆเดิมๆแบบนี้ครับ รีบทักรีบโทรครับพี่จำหมายเลขจำ EP ให้ดีนะครับนะจำหมายเลขจำ EP ให้ดีครับ หมายเลข8ครับพี่คงนี้ครับ <coughs> พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับนะ หมายเลข9ครับนี่หมายเลข9พิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์ใหญ่องค์นี้จะเป็นเหมือนสมเด็จลงกุนะครับนะมีคราบกุครับพี่และเนื้อหาเนี่ยมีความแห้งเก่า นะครับน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับน้องมองเป็นบางขุนพรหมนะครับพี่นะเนื้อหาแห้งๆครับเก่าๆอย่างนี้เลย เนื้อหาเก่ามากๆครับพี่ บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ หมายเลข9ครับ หมายเลข10ครับนี่หมายเลข10วันนี้ก็มีมาแบ่งปัน1องค์นะครับพี่นะหมายเลข10ครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนะวัดเกศชโยครับพี่เขาเรียกพิมพ์3ชั้นนะครับนะ พิมพ์3ชั้นนะครับฐาน3ชั้นเนื้อสวยเลยพี่อย่างนี้ วัดเกศชโยพิมพ์3ชั้น นี่ครับเนื้อแก่งนะพี่นะองค์นี้ครับ โอ้โหนี่ครับพี่องค์นี้เนื้อปึกๆเลย นะครับเนื้อปึกๆเลยนะ วัดเกตพิมพ์3ชั้นหมายเลข10หมายเลข11 <coughs> นี่ครับเกตทะลุซุ้ม นี่ครับเนื้อหามวลสาร ผิวพื้นหลังก็ผิว หิ่งๆนะพี่นะมีฝุ่นมีอะไรนะครับนี่ หมายเลข11ครับพี่ตรงนี้ครับเกตทะลุซุ้ม เส้นบังคับพิมพ์นะพี่นะสวยๆเลยคมๆครับ หมายเลข12พิมพ์ใหญ่ วัดระฆัง เนื้อหนึบสวยนะครับพี่องค์นี้ครับมีคราบฝุ่นนะครับนะ ดูธรรมชาติครับพี่ พิมพ์ใหญ่วัดระฆังพี่หมายเลข12นะ หมายเลข13หมายเลข13ฐานคู่วัดระฆังนะครับ1ใน10พิมพ์ นี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์ฐานคู่ครับพี่วันนี้มีมาแบ่งปันอีก1องค์ครับ เนื้อสวยๆครับพี่ ฐานคู่นะครับพี่ เนื้อสวยมวลสารแบบ ฝังเลยนะพี่นะฝังลึกเลยครับพี่เนี่ย หมายเลข13ครับ หมายเลข14นี่ครับพี่ตรงนี้ดูเนื้อครับ ตรงนี้มีคราบดำๆติดตามซอกนะครับพี่นะคราบดำๆติดตามซอกครับนี่ ที่ขาวๆนี่น้องไม่รู้ว่ามันน่าจะแบบว่าโดนฝุ่นนานจัดนะพี่นะเอาไม่ออกครับนี่ เนื้อหาเก่ามากครับพี่ตรงนี้ครับพระสมเด็จ นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับ เส้นบังคับพิมพ์สวยๆเลยนะครับพี่นะ เนื้อสวยสภาพหิ้งครับพี่แบบนี้ นี่ครับ หมายเลข14หมายเลข15นี่องค์นี้นะครับพี่นะถ้าใส่ตลับในเนื้อสวยมากๆนะครับพี่นี่ดู หมายเลข15ครับพี่องค์นี้ครับ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะเหมือนมีคราบกุเนี่ยขึ้นด้วยนะพี่นะเนี่ยเหมือนมีคราบกุติด หมายเลข15ครับพี่ครับ หมายเลข16นี่โอ้โหนี่อยู่ที่เดียวกันเลยนะพี่นะอยู่ที่เดียวกันเลยพี่ดูเนื้อหาครับนี่ เนื้อเก่าสวยนะครับพี่นะแบบนี้ครับ เป็นวัดระฆังเกศทะลุซุ้มพิมพ์ใหญ่ครับพี่ตรงนี้ หลังเรียบนะครับพี่นะหลังเรียบสวยเลย หมายเลข16หมายเลข17หมายเลข17เป็นซุ้มกอเนื้อดำครับพี่ๆครับวันนี้ นะครับได้มาเป็นซุ้มกอเนื้อดำนะครับนะพิมพ์ใหญ่ข้างกระหนก นี่ครับ ซุ้มกอพระกำแพงนะครับเป็นข้างกระหนกพิมพ์ใหญ่ เก่ามากๆนะครับพี่นะเนื้อนี่ เก่าสวยครับพี่นี่ซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ข้างกระหนกนะครับเนื้อดำนะครับพี่นะเนื้อดำก็ไม่ค่อยได้พบเจอนะครับพี่นะไม่ค่อยได้พบเจอ ส่วนมากก็จะเป็นสี น้ำตาลน้ำตาลสีเนื้อดินนะครับพี่เนี่ยหมายเลข18ครับ องค์นี้เนื้อแกร่งครับพี่เนื้อแก่งนะครับนะมีความแบบเนื้อขาวแก่งนะครับนะแล้วก็มีคราบ นะครับดำๆติดเนี่ยคราบดำๆองค์น้ำตาลน้ำตาลครับพี่ องค์นี้เนื้อมีความแกร่งนะครับพี่นะแก่ปูนเปลือกหอยครับพี่ๆครับ เขานวลสวยอัดแน่นมากนะครับพี่องค์นี้ นะครับสวยมากๆนะครับพี่นะสวยนี่ เนื้อมีความแกร่งครับพี่ หมายเลข18นะครับนะหมายเลข19ครับนี่ วันนี้ได้บางขุนพรหมมาสัก 3-4 องค์นะครับนี่หมายเลข19ครับเป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับพี่ เนื้อสวยนะครับพี่นะเนื้อสวยมากๆครับนี่ จำหมายเลขจำ EP ให้ดีนะครับพี่นะจำหมายเลขจำ EP ให้ดีครับ นี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่นะบางทีแบบว่าต้องย้ำนะพี่นะถ้าน้องแบบ ไลน์เนี่ยนะครับถ้าไม่ได้ตอบนี่พี่ย้ำโทรได้นะพี่นะโทรได้เลยนะครับพี่บางทีน้องติด สายอะไรบ้างก็มันจะไม่แบบยังไงอะพี่ไม่ทันได้อ่านนะพี่นะ ถึงน้องต้องบอกว่าใครไวใครได้อะนะครับพี่นะใครไวใครได้ นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมนะครับพี่หมายเลข19บางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่หมายเลข20ครับพี่นี่ครับ องค์นี้จะมีสีอ่อนกว่าเล็กน้อย นะครับนะสีคาบกูอ่อนกว่าเล็กน้อยครับพี่องค์นี้ครับ พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับนี่ เนื้อสวยละเอียดดีนะครับพี่นะเนื้อสวยละเอียดดี นะครับนี่ ต่อไปหมายเลข21ครับ หนึ่งเดียวในวันนี้ครับพี่พระเนื้อดิน นางพญาพิษณุโลก ร่องรอยมีคราบน้ำมากครับพี่เม็ดกรวดครับนี่ เป็นพิมพ์ทรงเทวดานะครับพี่นะองค์นี้ นี่ครับ สวยครับพี่องค์นี้ครับหมายเลข21หมายเลข22อกกระบอกพิมพ์ใหญ่ เนื้อฉ่ำโซนน้ำมันต่างอิ้วครับพี่มวลสารเยอะๆครับหลังก็รอยยุบยุบย่นย่นครับ รอยขอบตัดนะครับนี่ ครูดนะครับนะ นี่ครับ อกกระบอกพิมพ์ใหญ่นี่ครับเม็ดแร่เขียว มวลสารดำแดง
พ่อคลิปมา บอกแม่อัดคลิป เพื่อมานะ
เนื้อสวยครับพี่ตรงนี้ครับ หมายเลข22หมายเลข23เนื้อขาวแก่งปูนเปลือกหอย องค์นี้มีแตกลายงานนะครับพี่นะ พิมพ์ใหญ่ เนื้อแก่งสุดยอดครับพี่องค์นี้ครับนี่ครับ
พ่อจะ พ่อจะ
สวยสุดยอดเลยนะครับ ไปบอกแม่ไปบอกแม่เปิดประตูบอกแม่ลูก นี่ครับสวยมากๆนะครับพี่องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับพอดีลูกชายเข้ามาแล้ว นะครับนี่
พ่อจะ พ่อจะ
สวยมากๆครับพี่องค์นี้ครับ
ฮะ
พิมพ์ใหญ่หมายเลข23
พ่อ จะ
ไม่ลุกเลย โอ้โหกำลังอัดคลิปเลย รายการสุดท้ายครับพี่ๆครับ นี่ครับอันนี้ไม่หมายเลข23นะคู่ครับนี่หมายเลข24ครับพี่ โอ้นี้เนื้อสวยครับพี่ครับ เนื้อสวยเก่ามากๆนะครับพี่นะองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มครับ เนื้อหนึบฉ่ำเลยนะพี่นะเนื้อหนึบฉ่ำเลยตรงนี้ นะครับวันนี้ก็มีมา24รายการนะครับพี่นะสนใจรายการใดก็ติดต่อสอบถามได้ครับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับ0620890157ครับย้ำอีกครั้งครับ0620890157มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับนะสแกน QR Code ได้ครับพี่ สมาชิกมากกว่า 14,000 ท่านนะครับนะส่งรูปภาพ นะครับขอรูปภาพได้เลยนะครับนะจำหมายเลขเจ้า UP ให้ดีครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับผิดพลาดประการใดก็กราบขอประทานอภัยไปด้วยนะครับนะพบเจอกันใหม่ครับพี่ฝากกดติดตามนะครับว่า EP หน้าจะมีอะไรมาแบ่งปันกันอีกครับนี่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะวันนี้ขอลาไปก่อนครับเฮงรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับ สวัสดีครับ